สบายดีพี่น้องสบายดียามแลงพี่น้องจ้าล้างมวยออกหาอยู่หากิน <laughs> ฮิว ไป เทน อาบน้ำ มันฝนจะตกแล้วเนาะ น้ำลึกบ่
เอ็ม เอ็ม เอ็ม
แอมมา
เอ็ม
ใส่หม้อวานแหป้าลูกเอ๋ย บอกเอามาให้พี่น้องมาดู
เอ็มไอ้อ้วนมันจมตรงไหนนะไอ้อ้วนมันกินน้ำตรงไหนนะนี่นะ
พอจะเลี้ยวแรงอยู่เนาะ โอ้ยเฮ้ย
ใช่ไหม
ลาบกินเหมือนจะอร่อยนะนี่ลาบเหนียว
กินอยู่คนเดียวนะ
ผัดลาบเนี่ยแซ่บแน่นอน
ถ้าดูกันไป
ถือหวานตัวนี้เตตัวนี้ถือมองเบิ่งปลาคอใหญ่ ตายยังปลาช่อนใหญ่เนี่ย ไม่ใหญ่ใช่ปะ เออจูบมาด้วยพึ่ง ถือมองแล้วถือแห่ ก็กระนุยหนู น้องก็ ป้าโทเซ็กสู้แสงหูแสงตาเนาะ ป้าโทอีพึ่งสนานนี่ไปตกน้ำคืนได้นี่โอ้ยพี่น้อง
น้ำเขา เขาตายแล้ว
<laughs> อ้า อ้า ตัวใหญ่
กัด
<laughs> โอ้ เดี๋ยวครูไปใส่กับลุงเอียนไป
แล้วแค่เยอะเร็ว
ไปเล่นอย่างนี้ปาล์มจะเข้ามองมันอ่ะ
ใส่เกียร์กับเสือเงินกัน เสียเก็บเลย
อืมย่าเขามีมองอีกเนาะเจหนึ่งเนี่ย งมดูปลาสิ แถวข้างๆน่ะ
หรือซื้อไว้
ลมแรงนะนี่เนาะเฮ้ย
ลมแรงมากเลย
น้องที่ยาสามา ไลฟ์สด ตัวใหญ่มากเลยปลา เอาไปลาบกินนี่ลาบเหนียวนะโอ้ยแซ่บ สับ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 
ติดไหม
ลึกบ่นะ
เห็น
ลุงนกไม่ยอมถือเหมา ใครมาสองอัน อ้าว พระเจ้าจะมาทำไมล่ะ ถือไหมล่ะพี่เหรอ เออปลาซิวนู่นนะ อันนี้บอกถุงนี่นะ ย่อยมีหอปลาหมอนะเฮ้ย
แม่มีอะไรปลาหลุดด้วย
ไหน เก็บใส่
อะไรอ่ะ ฮะ
ที่ไหน ห้ามลงเด้อห้ามลงน้ำเด้อ แก้มขึ้นมาแล้วเร็ว ลมแห้งพี่น้องปองไป นะจนผัดโทรศัพท์เอาเกลือลงอาบน้ำด้วย <laughs> ใส่มองว่านี่ นายลุงโชว์ปลาช่อนใหญ่หน่อยสิตะกี้เพิ่งจับแล้วมันเกือบหลุดมือ มันโดนแหเจ้าหรือว่าโดนมอง กางเกงลุง ลมแห้ง
นี่นี่ไปชนกันเองก็เองเดี๋ยวกัดน้องอีกค่ะ
อืมเออจับมือจ้ะไหน
เกาะโดนกำลังเกงแต่นี่จะโดน
อ้าโท จนแดงจึงคืนหันมาลุง โอ้โห เยี่ยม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 
ใส่รองเท้าลงด้วยเหรอ
ตัวใหญ่มากดูสิโอ้โหหมาใครเยอะใช่ไหมเป็นสิบพึ่ง นู่นน่ะ นู่นนู่นนู่นเห็นไหมน่ะนู่น แก้ม แก้มทำท่าจมน้ำสิ ถือคู่กับพี่พึ่งนะน้ำ เอาลงมา
ตะกะโตยตะกะโตยตะกะโตยเอาแล้วรถไม่เนียงใครขี่ไม่เนียง
อย่าเหนียง
ก็ขี่รถนั้นไป ว่าโอ๊ต
พอสนอง เกอก็พอ เทนขึ้นมาพี่เทน ตกแล้วเนี่ยลมแห้งอะลิ้วผู้ เอาแตงโมมาผ่ากินหนูพึ่งไป หน้ารถผู้ มามามาผ่ากินแตงโมมาขึ้นมาเทน
เจ้าโง่ แต่แล้ว
ขึ้นมา
ล้างตัวก่อน ล้างตัว แตงโม แตงโมแตงโมแตงโม
แตงโมแตงโมแตงโม หวานแหใส่มอง
นั่งกินตรงนี้
อืมให้พึ่งพา
นี่คือแตงโมมันใหญ่นะ หวาน
หวานไหม
ไม่หวานเลยมันแดง แม่ที่โรงเรียนหนูมีลูกแตงโมน้อย
บอก
ฟังมา
กินให้หมดนะพวกเอง
ออกซี่
นั่งลงดีพี่แก้มป้าสุดแดงพันล้านเลย
แดงกว่าอันนั้นอีก เมื่อวานซื้อมาไม่หวานเลยแดงอยู่แต่ไม่หวาน
นั่งลงพี่เทน นั่งลง เดี๋ยวน้ำมันจะหยดใส่แตงโม พี่แก้ม
หนูไม่ต้องนั่ง โอ้โห แตงโม มามา หนูขอติ้งนี้ด้วย น้ำส้มใครวะ
กินแตงโมนำกันเลยพี่น้องเลย
หนูไม่ต้องเอาเปลือกออก
แต่ก่อน น้องบุญมาใส่กระเทซามิแต่
ตอนนี้อ๋อจะกัดจริงใช่ไหม ได้ ไม่ หวานอยู่
หวานไหมลูก อายกแตงโมมาหวานหน่อย
โอ้โหเอาไปซ่อมเป็นเยอะๆไป
นั่งนั่งนั่งดียิ้มหวาน
หวานเจี๊ยบ เอางี้ดีกว่า
เอาแก้มกับเทนยิ้มหวานหน่อย คนละเพียงกับเพื่อนแล้ว
มัน มันมันเหมือนไอ้นี่เนาะก็จะโผล่แล้วนะ
ว้ายมันมันซ้ำเฮ้ยขับรถมาตบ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  สะเทือนมา มืดมาเลยด้วยพี่น้องปองปลายพวก ทางประสาท
เมื่อวันก่อน จริงเหรอ ทำอะไร เราส่งมามามา
พอจะทอดแล้วพี่น้องเอ้ยซ้ำอีก
ไปเลย
ได้เอากระโดดลงเนาะ ไปพอมาแล้วแล้วลมจะแห้งฝนสิมาเลยนะ อะไรลุง แต่ผมเห็น จะตก ตรงนี้มันละหวานเขาเลยพี่น้องจ้ะ เออหรือว่าหวานแล้วเนาะ หวานอะไรพี่น้องตอนนี้ เราเห็นแต่ในคลิปเรียวเจซาเนาะนี่แต่สมสามนิ้วตะกี้ สมหรือเฮา เจมองเมื่อลูกมา ฝนจะมาไล่ก้นแล้ว ลูกสะพายไม่ได้ ยาวนี้พาย แต่ลากกุ้งสิได้กุ้งเนาะ ฝากฝากส้มเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้สมองเนาะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตาม กลับบ้านเร็ว คันหว่านแหถี่ได้กินปลาซิวปลาน้อยพี่น้องเอ้ย ปลาน้อยมันยังได้กินอยู่ มันก็สิเป็นลุงสีเนาะ ลุงสีข้าว ไปไหนลุง ใส่ตกเลยทางภาษามันมีตะกือแล้วเนาะ มีผู้ใดถูกรางวัลบ่ได้จ้า ไปแล้วเด้อพี่น้องสบายดีพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย ไปแล้วไปแล้วพุ่นมาไหลแล้ว